ใช้สถานที่แห่งนี้นั่นแหละในการจัดงาน Blockchain Thailand Genesis ปี สองพันสิบเก้า นะครับ
งานนี้เกิดขึ้นมาได้ด้วยความพยายามของทุกคน เป้าหมายของงานนี้คือเราเราอยากให้ความรู้คนจริงๆ ได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคฝ่าย
สำหรับผู้ให้บริการนะครับตามกฎหมายนะครับเราก็จะมีผู้ให้บริการทั้งหมดอยู่ห้าประเภทนะตอนนี้นะครับประเภทแรกเนี่ยเราเรียกว่าเป็นศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอลประเภทที่สองเนี่ยเราเรียกว่าคนที่ทำหน้าที่เป็นนายหน้าซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอลประเภทที่สามก็คือคนที่เป็นผู้ค้าสินทรัพย์ดิจิตอลประเภทที่สี่เป็นที่ปรึกษาสินทรัพย์ดิจิตอลและประเภทที่ห้าคือผู้จัดการเงินทุนสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ
เอส อี ซี Check First แอปพลิเคชันให้ข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน ง่ายสะดวกเพียงใส่คำค้น จะทราบข้อมูลบุคคล นิติบุคคล ผลิตภัณฑ์ทั้งหลักทรัพย์และสินทรัพย์ดิจิทัล ตรวจสอบรายชื่อผู้ไม่ได้รับอนุญาตใน Investor Alert สอบถามข้อมูลชี้เบาะแสได้หลายช่องทาง ดาวน์โหลดได้ที่ App Store Play Store
สำหรับภาพรวมของการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ ตรงนี้ครับผมขออ้างตัวกฎหมายนิดนึงแล้วกันนะครับตัวกฎหมายเนี่ยจะกำหนดว่าตัวพรกสินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ยครับเราจะกำกับดูแล Product อยู่สองเรื่องนะครับ Product ตัวแรกก็คือที่เราเรียกว่าเป็น Cryptocurrency นะครับ Cryptocurrency ก็คือเหมือนเป็นสื่ออิเล็กทรอนิกส์อันนึงนะครับที่ใช้สำหรับในการใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการนะครับหรือสินทรัพย์ดิจิตอลประเภทอื่นนะครับอันนี้คือตัวแรกนะครับ Product ตัวที่สองนะครับที่อยู่ในตัวพรกสินทรัพย์ดิจิตอลตัวที่เราเรียกว่าเป็น digital token นะครับหรือโทเค็นดิจิตอลนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็น Product สองตัวที่อยู่ในภาพรวมการกำกับดูแลนะครับทีนี้ในส่วนที่อยู่ใน Ecosystem เนี่ยครับมันก็จะมีผู้เล่นที่หลากหลายที่เกี่ยวข้องกับตัวสินค้าสองตัวนี้นะครับผู้เล่นเนี่ยก็อาจจะประกอบไปด้วยตั้งแต่ผู้ลงทุนนะครับผู้ให้บริการที่เป็นตัวกลางนะครับแล้วรวมถึงตัวสำนักงานเองซึ่งเป็น regulator นะครับ สำหรับผู้ให้บริการนะครับตามกฎหมายนะครับเราก็จะมีผู้ให้บริการทั้งหมดอยู่ห้าประเภทณตอนนี้นะครับประเภทแรกเนี่ยเราเรียกว่าเป็นศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับประเภทที่สองเนี่ยเราเรียกว่าคนที่ทำหน้าที่เป็นนายหน้าซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับและประเภทที่สามก็คือคนที่เป็นผู้ค้าสินทรัพย์ดิจิตอล ประเภทที่สี่เป็นที่ปรึกษาสินทรัพย์ดิจิตอลและประเภทที่ห้าคือผู้จัดการเงินทุนสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับและแต่ละประเภทเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะครับคนที่ทำหน้าที่เป็นศูนย์ซื้อขายนะครับเขาก็เป็นคนที่ provide platform ทำให้เป็นศูนย์ที่ทำให้ผู้ซื้อและผู้ขายมาเจอกันนะครับทำให้มีการเกิดการซื้อขายระหว่างกันนะครับโดยที่อาจจะกำหนดหลักเกณฑ์ในการซื้อขายกันด้วยนะครับส่วนที่สองนะครับคนที่ทำหน้าที่เป็นโบรกเกอร์นะครับคนที่ทำหน้าที่เป็นนายหน้าหรือที่เราเรียกว่าโบรกเกอร์ก็คือเป็นคนที่จับคู่ซื้อขายกันระหว่างคนที่ต้องการจะซื้อและคนที่ต้องการจะขายนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของการทำหน้าที่เป็นโบรกเกอร์นะครับส่วนคนที่ทำหน้าที่เป็นผู้ค้าหรือที่เราเรียกว่า dealer ก็คือเป็นคนที่ให้บริการซื้อขายกับตัว portfolio ของตัวเองนะครับก็คือตัวผู้ค้าเนี่ยเขาจะมีสินทรัพย์ดิจิตอลอยู่กับตัวของเขาเองนะครับถ้าใครต้องการจะซื้อจะขายเนี่ยก็สามารถมาซื้อขายกับเขาได้ นะครับส่วนถัดไปคนที่ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษานะครับที่ปรึกษาสินทรัพย์ดิจิตอลก็คือคนที่ให้ความให้คำแนะนำนะครับให้มูลค่าให้มูลค่าของตัวสินทรัพย์ดิจิตอลว่าควรจะซื้อที่ราคาเท่าไหร่ขายที่ราคาเท่าไหร่ณตอนนี้อยู่นะครับตัวนี้ก็เป็นการให้บริการตรงนี้ขึ้นมาโดยที่ได้รับผลตอบแทน as long as ถ้าทำหน้าที่ในการให้คำปรึกษาเนี่ยก็จะเข้าข่ายการเป็นที่ปรึกษานะครับส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นคนที่ทำหน้าที่รับจัดการเงินทุนก็ครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการให้บริการจัดการเงินทุนปัจจุบันผู้ให้บริการเนี่ยมีทั้งหมดอยู่สิบรายนะครับก็จะมีตั้งแต่คนที่เป็นศูนย์ซื้อขายอย่างเดียวนะครับก็อาจจะเป็น ที่เราได้ยินชื่อกันนะครับก็คือเป็นบริษัท Bitkub นะครับเป็นบริษัทสตางค์หัวปี้นะครับรวมถึง อี อาร์ เอ็กซ์ Zipmex Upbit หรือว่า แซด ดอท คอม รวมถึงตัวที่เป็น บี เอ็กซ์ นะครับซึ่งตอนนี้ปิดกิจการไปแล้วนะครับและคนที่ให้บริการที่เป็นโบรกเกอร์นะครับก็จะมีบริษัท Zipmex Upbit บริษัท Coin แซด ดอท คอม Bitazza แล้วก็ Satoshi นะครับแล้วก็คนที่ให้บริการเป็น dealer เนี่ยมีเจ้าเดียวคือบริษัท Coin นะครับส่วนที่ให้บริการเป็น Investment Advisor หรือผู้ผู้แนะนำการลงทุนเนี่ยครับที่ปรึกษาการการลงทุนเนี่ยครับก็ ยังไม่มีนะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างการมาขอใบอนุญาตจากสำนักงาน เช่นเดียวกันกับผู้จัดการเงินทุนก็เช่นเดียวกันครับ สำหรับเรื่องของการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยครับในอีกมิติหนึ่งที่เราสามารถดูได้เนี่ยครับเราจะแยกเป็นแบบลักษณะของตลาดแรกหรือตลาดรองก็ได้นะครับสำหรับตลาดแรกก็คือเป็นลักษณะของของการที่มีการระดมทุนขึ้นมานะครับมันก็จะคล้ายๆกับตลาดหุ้นเนี่ยแหละครับว่ามีคนที่ต้องการระดมทุนขึ้นมาเพื่อเพื่อเอาเงินทุนตัวนั้นนะไปไปพัฒนาไปลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับของฝั่งสินทรัพย์ดิจิตอลเองเราก็มีตลาดแรกเหมือนกันนะครับตลาดแรกเนี่ยก็จะเป็นการระดมทุนที่เราเรียกว่า Initial Coin Offering หรือเรียกว่า ไอ ซี โอ นั่นเองนะครับใน Ecosystem ตรงนี้ก็จะประกอบด้วยสามบุคคลที่มีความสำคัญนะครับคนแรกแน่นอนก็คือคนที่ต้องการระดมเงินทุนที่เราเรียกว่า issuer นะครับก็จะเป็นคนที่ออกออกเหรียญตัวนี้ขึ้นมานะครับ บุคคลที่สองที่มีความสำคัญไม่น้อยกว่ากันเลยก็คือ คนที่ทำหน้าที่คล้ายๆเป็น financial advisor เหมือน เอฟ เอ นะครับก็คือไปดูว่าสิ่งที่ผู้ต้องการระดมทุนหรือ issuer เนี่ยครับเขามีการเปิดเผยข้อมูลได้อย่างถูกต้องไหมโปรเจกต์ตัวนั้นมันเป็นโปรเจกต์ที่มันไม่หลอกลวงหรือเปล่าคนนี้จะเป็นคนที่ทำหน้าที่สกรีนในครั้งแรกนะครับในการสกรีนดูว่า ไอ ซี โอ ตรงนั้นเป็นโปรเจกต์ที่เหมาะสมเป็นโปรเจกต์ที่มีการเปิดเผยข้อมูลอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ไม่เป็นโปรเจกต์ที่มีลักษณะของการหลอกลวง และบุคคลสำคัญคนที่สามซึ่งมีความสำคัญมากที่สุดก็คือผู้ซื้อขายนั่นเองนะครับก็ก็จะเป็น Ecosystem ในส่วนของตลาดแรกนะครับทีนี้ภายหลังจากมีการซื้อขายในตลาดแรกแล้วนะครับมันก็จะต้องมีตลาดรองรองรับการซื้อขายเพื่อแลกเปลี่ยนมือกันอันนี้เพื่อสร้างให้เกิดความให้เกิดสภาพคล่องสำหรับคนที่ซื้อตัว ไอ ซี โอ หรือตัวคอยตัวนั้นขึ้นมานะครับแต่ว่าในตลาดรองเนี่ยจะมีความพิเศษนิดนึงนะครับก็คือมันจะเป็นตลาดรองจะประกอบด้วยสินค้าที่หลากหลายมากกว่านะครับเพราะว่าสินค้าที่อยู่ในตลาดแรกเนี่ยจะเป็นเพียงแค่ตัวที่เราเรียกว่า Digital Token อย่างเดียวนะครับสำหรับตลาดรองเนี่ยมันจะมีการซื้อขายทั้งคริปโตเคอเรนซีและก็ digital token ด้วยนะครับ ก็อย่างที่กล่าวไปนะครับว่าตลาดรองเนี่ยก็จะมีผู้เล่นที่หลากหลายตั้งแต่คนที่ทำหน้าที่เป็นศูนย์ซื้อขายผู้ที่ทำหน้าที่เป็นนายหน้าเป็นผู้ค้าที่ปรึกษารวมถึงคนที่เป็นผู้จัดการเงินทุนด้วยครับ ในส่วนของมุมที่สำนักงานคิดว่าน่าจะมีการพัฒนานะครับเพื่อประโยชน์สูงสุดของตัวธุรกิจสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับอันนี้เราต้องกล่าวกลับไปนิดนึงนะครับธุรกิจสินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ยเป็นการประกอบวิชาชีพประเภทหนึ่งนะครับดังนั้นเพื่อให้เกิดความยั่งยืนในอุตสาหกรรมนี้ครับสิ่งที่มีความสำคัญมากที่สุดก็คือเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ซื้อขายในตัวสินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ยนะครับดังนั้นสิ่งที่ที่สำนักงานให้ความสำคัญก็คือพัฒนาธุรกิจแบบการเติบโตแบบยั่งยืนหรือ sustainable นะครับ เพื่อให้เกิดการเติบโตแบบยั่งยืนขึ้นมาเนี่ยก็จะมีการพัฒนาอยู่สองด้านนะครับ คือแน่นอนครับในเรื่องในบทบาทของสำนักงานเองเราคงมีบทบาททั้งในเรื่องของการกำกับดูแลและอีกส่วนนึงคือเรื่องของการพัฒนานะครับทั้งสองอย่างต้องควบคู่กันไปนะครับเราก็อยากจะให้ผู้ซื้อขายของเราเนี่ยเป็นผู้ซื้อขายที่เราเรียกว่ามีความรู้มีความเข้าใจในสินค้าและบริการหรือสิ่งที่อยากจะซื้อจะขายเข้าไปนะครับตัวนี้ก็อาจเป็นสิ่งที่สำนักงานอยากจะพัฒนาขึ้นมาก็คือเกิดทำเรื่องของการ empower ผู้ลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้นะครับอาจจะเป็นเรื่องของการกำหนดให้ผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยมีการเปิดเผยข้อมูลให้ผู้ลงทุนเนี่ยมีข้อมูลที่เท่าเทียมกันนะครับ เพื่อที่จะสามารถใช้ในสำหรับในการตัดสินใจลงทุนได้นะครับนั่นคือในมุมของตัวผู้ซื้อขายหรือผู้ลงทุนเองนะครับในฝั่งอีกฝั่งนึงนะครับเพื่อให้เกิดความยั่งยืนขึ้นมาเนี่ยเราก็อยากให้ผู้ประกอบธุรกิจของเราเนี่ยครับ มีลักษณะของ culture หรือวัฒนธรรมในเรื่องของการ putting investor first ก็คือคุณทำอะไรขึ้นมาเนี่ยทำให้ประกอบธุรกิจอะไรขึ้นมาก็คือให้คิดถึงผู้ลงทุนเป็นหลักนะครับว่าอะไรที่เป็นประโยชน์กับผู้ลงทุนเนี่ยควรจะ benefit กับเขาต่อไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับด้วยหลักการตรงนี้ครับมันก็จะแปลงมาเป็นเรื่องของหลักเกณฑ์ในการกำกับดูแลนะครับหรือ philosophy ในการกำกับดูแลของเรานะครับก็จะเป็นเรื่องของไม่ว่าจะกำหนดให้ผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยมีการบริหารความเสี่ยงที่ดีนะครับมีการจัดการเรื่อง conflict of interest หรือความขัดแย้งทางผลประโยชน์ที่ดีนะครับรวมถึงว่ามีเรื่องของระบบงานที่ดีนะครับและก็มีฐานะทางการเงินที่มีความมั่นคงนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเพื่อวัตถุประสงค์ให้เขาสามารถให้บริการผู้ซื้อขายเนี่ยได้อย่างต่อเนื่องและแบบมีคุณภาพไม่เอารัดเอาเปรียบผู้ซื้อขายนะครับเมื่อสองทางเนี่ยมาบรรจบกันเนี่ยมันก็จะเกิดการสร้างความเชื่อมั่นในอุตสาหกรรมตรงนี้ขึ้นมานะครับเมื่อเกิดความเชื่อมั่นอุตสาหกรรมนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเกิดความยั่งยืนในในในธุรกิจตรงนี้นะครับตรงนี้คือสิ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่เราเร่งพัฒนาขึ้นมานะครับ ทีนี้ผมขอกล่าวเพิ่มเสริมอีกนิดนึงนะครับว่า ด้วยธุรกิจสินทรัพย์ดิจิตอลเองเนี่ยครับมันมีพัฒนาการที่ค่อนข้างรวดเร็วเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับสำนักงานเองเนี่ยก็จะมีความเป็นห่วงผู้ซื้อขายเหมือนกันว่าจะมีจะเท่าทันหรือเปล่านะครับสำนักงานเองเนี่ยก็อยากจะให้ผู้ผู้ให้บริการของเราเนี่ยครับ เอาใจใส่ในเรื่องของสินค้าและบริการอาจจะเป็นเรื่องของการคัดกรองสินค้าต่างๆที่มีคุณภาพนะครับนำมาให้บริการกับผู้ลงทุนนะครับรวมถึงว่าเป็นเรื่องของการให้ความรู้ความเข้าใจกับผู้ลงทุนนะครับมีเงื่อนไขการกำหนดเงื่อนไขการให้บริการต่างๆที่ไม่เป็นการเอารัดเอาเปรียบผู้ลงทุนนะครับตรงนี้เพื่อให้มันเกิดการเติบโตไปด้วยกันนะครับ ผู้ที่ซื้อขายพวกสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับปัจจุบันประเทศไทยเราเนี่ยมีตัวกฎหมาย เฉพาะขึ้นมาที่เรียกว่าเป็นพวกพระราชกำหนดการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับหรือผมขอเรียกสั้นๆว่าเป็นพรกสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับตรงกฎหมายฉบับนี้นะครับก็จะให้อำนาจคณะกรรมการกลตนะครับหรือให้อำนาจกลตเนี่ยในการพัฒนา ส่งเสริมนะครับ รวมถึงการกำกับควบคุมการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลด้วยนะครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็นหน้าที่หลักของสำนักงานกลต.คณะกรรมการกลต.นะครับ ในการที่จะออกหลักเกณฑ์ต่างๆ ออกกติกาต่างๆ เงื่อนไขต่างๆนะครับ ในการประกอบธุรกิจนะครับ อันนี้เพื่อ ensure ว่าการประกอบธุรกิจเนี่ยมีมาตรฐานนะครับ ผู้ลงทุนเนี่ยไม่ได้ถูกการเอารัดเอาเปรียบนะครับ หลักเกณฑ์ต่างๆที่เราออกมาเพื่อคุ้มครองผู้ลงทุนมีหลายเรื่องนะครับ ผมยกตัวอย่างหลักเกณฑ์ที่ ใหญ่ๆแล้วกันนะครับ อย่างเช่นหลักเกณฑ์ในเรื่องของเงินทุนนะครับ เราก็จะ require เราก็จะ require ให้ผู้ประกอบธุรกิจของเราเนี่ยต้องดำรงเงินกองทุนนะครับ อันนี้เพื่อ ensure เพื่อทำให้มั่นใจได้ว่าเขาเนี่ยมีเงินทุนเพียงพอในการ operate อันนี้เพื่อให้ผู้ซื้อขายเนี่ยครับสามารถใช้บริการได้อย่างต่อเนื่องนะครับ อันถัดไปนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของหลักเกณฑ์เกี่ยวเรื่องการเก็บรักษาทรัพย์สินนะครับ เมื่อผู้ซื้อขายเนี่ยนะครับมีการซื้อขายและอาจจะมีการฝากสินทรัพย์ดิจิตอลหรือฝากเงินบาทไว้กับตัว ตัวผู้ประกอบธุรกิจของเราเนี่ยนะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องมีหลักเกณฑ์เพื่อทำให้มั่นใจได้ว่าทรัพย์สินที่ฝากไว้เนี่ยครับได้รับการดูแลอย่างดีนะครับ ไม่มีการโกงกันเกิดขึ้นมานะครับ หรือว่าอีกเรื่องที่สำคัญก็คือเนื่องจากพวกธุรกิจสินทรัพย์ดิจิตอลต่างๆเนี่ยครับมันจะเป็นการให้บริการ โดยการใช้บริการทางด้าน ไอ ที ดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องมีหลักเกณฑ์เพื่อ ensure ว่าการให้บริการต่างๆเนี่ยมีมาตรฐานมีความปลอดภัยนะครับ โดยเฉพาะความปลอดภัยในเรื่องของ Cyber Security นะครับ ทั้งนี้ในส่วนวิธีการกำกับดูแลของสำนักงานนะครับ เราก็จะทำได้ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำนะครับ ที่ผมพูดถึงต้นน้ำเนี่ยเราหมายถึงว่าทางสำนักงานกลต.เองเนี่ยก็จะดูตั้งแต่เรื่องการที่คนที่ผู้ที่สนใจจะประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ จะต้องได้รับใบอนุญาตในการประกอบธุรกิจก่อนนะสำนักงานเนี่ยครับจะช่วยจะพิจารณาว่าบุคคลที่สนใจที่เข้ามาประกอบธุรกิจนี้นะครับ มีระบบงานที่เหมาะสมนะครับ มีระบบงานที่เพียงพอนะครับดูในเรื่องเงินทุนของเขาเช่นเดียวกันว่าเขามีเงินทุนเพียงพอในการประกอบธุรกิจนะครับ รวมถึงเรื่องสุดท้ายคือมีบุคลากรที่ดีมีคุณสมบัตินะครับ แล้วก็ไม่มีลักษณะต้องห้าม กล่าวคือก็คือเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะครับ แล้วก็ไม่ไม่เป็นคนที่มีลักษณะมีประวัติที่ไม่ดีเนี่ยติดตัวมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ส่วนแรกเลยนะครับที่ที่กลต.จะดูแลนะครับ ถัดมานะครับ พอได้รับใบอนุญาตเสร็จแล้วเนี่ยครับสำนักงานเองเนี่ยก็จะมีการกำกับดูแลในเรื่องของการประกอบธุรกิจแบบ ongoing ไปนะครับ ตรงนี้ก็จะมีหลักเกณฑ์หลายเรื่องที่ผู้ประกอบธุรกิจที่ที่จะต้องปฏิบัติตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลักเกณฑ์ในเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยงนะครับ หลักเกณฑ์ในเรื่องการทำความรู้จักลูกค้านะครับ หลักเกณฑ์ในการเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงทางด้าน ไอ ที Security นะครับ หรือว่าเป็นหลักเกณฑ์ในเรื่องของการ ในเรื่องของการบริหารจัดการ conflict of interest ต่างๆนะครับนอกจากนี้นะครับพอมันก็จะมีหลักเกณฑ์พิเศษสำหรับแต่ละประเภทธุรกิจนะครับอย่างเช่นถ้าคนที่ประกอบธุรกิจเป็นศูนย์ซื้อขายนะครับเราก็จะกำหนดในเรื่องของหลักเกณฑ์เกี่ยวเรื่องการคัดกรองสินค้าเพื่อนำมาให้บริการนะครับว่าสินค้านั้นจะต้องไม่มีลักษณะเป็นสินค้าที่มีการหลอกลวงนะครับแล้วก็มีความเป็นไปได้ในทางปฏิบัติหรือหลักเกณฑ์ที่เราเพิ่งออกไปนะครับก็คือเป็นเรื่องของสินค้าต้องไม่เอาสินค้าที่ผิดกฎหมายมาให้บริการนะครับนอกจากนี้นะครับถ้าเป็นการประกอบธุรกิจประเภทอื่นอย่างเช่นการประกอบธุรกิจเป็น ผู้เป็นนายหน้านะครับนายหน้าสินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ยครับก็จะจับหลักเช่นเดียวกับของของธุรกิจหลักทรัพย์อย่างเดียวกันก็คือหลักเรื่องว่าคุณจะต้องทำให้บริการที่ มี duty of best execution นะครับคือต้องหาราคาที่ดีที่สุดให้กับผู้ซื้อขายนะครับนี่ก็จะเป็นหลักเกณฑ์ที่สำนักงานกำหนดไว้นะครับ อพอเรากำหนดหลักเกณฑ์ต่างๆนะครับสำนักงานก็จะเข้าไป ensure นะครับว่าตัวผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยครับได้ปฏิบัติให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ตรงนั้นหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่สำนักงานเนี่ยจะเข้าไปใช้มาตรการใช้เครื่องมือต่างๆการติดตามไม่ว่าจะการเข้าไปตรวจสอบที่ตัวผู้ประกอบธุรกิจที่ on site หรือที่เราเรียกว่า on site inspection นะครับหรือว่าจะเป็นการเรียกเอาให้ตัวผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยมีการส่งแบบรายงานต่างๆเพื่อสำนักงานเนี่ยเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยมาประกอบการติดตามดูว่าเขาได้ปฏิบัติได้เป็นไปตามหลักเกณฑ์หรือเปล่านะครับตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ ongoing supervision นะครับถัดไปนะครับถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุสุดวิสัยจริงๆแล้วผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยต้องการที่จะ ออกจากตัวธุรกิจตัวนี้ขึ้นมานะครับสำนักงานเองหลักเกณฑ์ก็จะมีเรื่องของการกำหนดเพื่อการคุ้มครองผู้ลงทุนเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการดูแลให้ผู้ประกอบธุรกิจนั้นมีการส่งคืนทรัพย์สินของลูกค้าที่ฝากไว้นะครับเพื่อให้ ถ้าเรียกง่ายๆก็คือว่าให้เป็น smooth exit นะครับผู้ซื้อขายทุกรายที่มีการฝากทรัพย์สินไปจะต้องได้รับการคืนทรัพย์สินไปนะครับพอภายหลังที่คืนทรัพย์สินเสร็จแล้วเนี่ยครับตัวผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยถึงจะปิดกิจการได้นะครับคืนใบไลเซนส์ได้ก็เรียกได้ว่าดูตั้งแต่ต้นทางกลางทางแล้วก็ปลายน้ำด้วยครับ ครับสำหรับเทคโนโลยีตัวบล็อกเชนตัวนี้ครับสิ่งที่เป็นจุดเด่นของเทคโนโลยีนี้นะครับผมก็เข้าใจว่ากำลังนำเสนอว่าอยากให้โลกนี้เป็นโลกที่เสรีนะครับไร้ตัวกลางขึ้นมานะครับเป็นเรื่องของที่เขา ถ้าเป็นต่างประเทศที่เขาใช้การให้อำนาจแก่ตัวหรือที่เรียกว่า democratizing นะครับ of financial service ไปให้กับตัว ผู้ซื้อขายหรือผู้ลงทุนนะครับก็คือจะไม่มีตัวกลางต่างๆนะครับ แต่ว่าเราคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับ คนที่ให้บริการกับคนที่ใช้บริการเนี่ยมันจะมีข้อมูลที่มันไม่เท่ากันนะครับก็จะเป็นลักษณะของของปัญหาในเรื่องของ ช่องว่างของเรื่องของความรู้ความเข้าใจนะครับแน่นอนที่สุดนะครับคนที่ให้บริการเนี่ยย่อมจะต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับตัวบริการของตนเองนะครับในขณะที่คนที่มาใช้บริการเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความรู้เทียบเท่ากับของคนที่ใช้บริการนะผู้ให้บริการนะครับ ดังนั้นจึงมีความจำเป็นอยู่เหมือนกันนะครับที่จะต้องมีการวางกฎวางกติกาต่างๆขึ้นมาเพื่อให้เกิดความโปร่งใสขึ้นมานะครับแล้วก็ขจัดหรือพยายามที่จะลดช่องว่างของเรื่องของความรู้หรือว่าเรื่องของข้อมูลต่างๆเนี่ยให้ทั้งสองฝั่งนี้มีความใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับทั้งนี้ถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยมีมีข้อมูลที่เยอะเกินกว่าอีกฝั่งหนึ่งเกินไปเนี่ยครับก็สามารถเอาเอาความรู้ตรงนั้นหรือข้อมูลที่มากกว่าตรงนั้นน่ะไปเอาเปรียบอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับดังนั้นผมจึงคิดว่าเออก็ยังมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องมีตัวสำนักงานกลต.อยู่หรือมี regulatory body สักอันหนึ่งนะครับที่ทำหน้าที่ในการเอ่อให้ให้เกิดสร้างให้เกิดความเป็นธรรมตรงนี้ขึ้นมานะครับ อีกอย่างนะครับสำหรับการซื้อขายต่างๆนะอย่างเช่นที่เมื่อกี้บอกว่ามันเป็นเรื่องของ blockchain มันอาจจะเป็นเรื่องของ smart contract อะไรที่มันกำหนดขึ้นมานะครับเอ่อมันก็จำเป็นที่อาจจะต้องมีกติกาขึ้นมาสักอย่างหนึ่งนะครับเพื่อที่ให้มั่นใจได้ว่าเอ่อการที่เล่นอยู่ใน space ตรงนี้ครับมันมีการลักษณะของความเป็นธรรมขึ้นมานะครับจึงจะต้องมีกติกาตรงนี้วัตถุประสงค์หลักคือเพื่อคุ้มครองผู้ซื้อขายนะครับ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าการซื้อขายต่างๆเนี่ยมีความเป็นธรรมนะครับแล้วก็เป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการนำอะไรก็ตามที่อาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายเนี่ยเข้ามาอยู่มาให้บริการตรงนี้ขึ้นมานะครับ ดังนั้นในความเห็นส่วนตัวผมนะครับผมจึงคิดว่าถึงแม้จะมีบล็อกเชนเองก็ตามนะครับแล้วก็ตัวบล็อกเชนนี้กำลังนำเสนอว่าเป็นเสรีนะครับไร้ตัวกลางขึ้นมาแต่อย่างไรก็ตามนะปัจจุบันสรุปนะครับก็คือปัจจุบันก็คือผมยังคิดว่ายังจำเป็นอยู่ที่ต้องมีกติกาสักอย่างหนึ่งขึ้นมานะครับต้องมีคนดูแลเรื่องกติกาตรงนี้ขึ้นมานะครับเพื่อป้องกันการเอาเปรียบกับผู้ซื้อขายอีกฝั่งหนึ่งนะที่อาจจะมีข้อมูลที่ไม่เท่าเทียมกัน และอีกด้านก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการ เป็นเรื่องของการ empower ให้กับคนที่อยู่ในฝั่งที่เป็นซื้อขายนะครับผู้ซื้อขายเนี่ยให้มีข้อมูลที่หรือมีความพร้อมนะครับเพิ่มมากขึ้นในการที่จะเข้ามาซื้อขายใน space ตรงนี้ครับ ขออนุญาตฝากไว้สำหรับผู้ที่สนใจเข้ามาเข้ามาซื้อขายอยู่ในอุตสาหกรรมหรือเข้ามาซื้อขายตัวสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับสิ่งแรกที่สำคัญที่สุดก็คือต้องมีความรู้ความเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองกำลังลงทุนอยู่นะครับหรือซื้อขายอยู่นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับนอกจากนี้นะครับสำนักงานกลต.เองนะครับเราก็เคยได้ออกตัวหกข้อควรระวังก่อนการลงทุนในคริปโตนะครับซึ่งตรงนั้นเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับผมก็เลยอยากจะฝากทิ้งท้ายไว้นะครับว่าข้อแรกที่เราให้ความสำคัญนะครับที่แนะนำให้กับทุกท่านนะคือก็เรื่องเรื่องว่าให้ทุกๆท่านเนี่ยควรจะศึกษานะครับทำความเข้าใจในลักษณะความเสี่ยงนะครับผลตอบแทนรูปลักษณ์ต่างๆของตัวสิ่งที่ท่านจะลงทุนเข้าไปนะครับให้เข้าใจตัว Product ต่างๆ Service ต่างๆที่ท่านกำลังจะเข้าไปไปใช้บริการนะครับหรือไปลงทุนนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญอันดับที่หนึ่งนะครับอันดับที่สองนะครับเราจะเห็นได้ว่าสินทรัพย์ดิจิตอลนี้ครับมันจะมีหลายอย่างนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าโดยเฉพาะพวกคริปโตเคอเรนซีเองเนี่ยครับจะมีความผันผวนค่อนข้างที่จะสูงมาก นะครับวันนี้ราคาอาจจะเพิ่มขึ้นสามสิบวันถัดไปอาจจะลดลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้ซึ่งมันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะมีลักษณะของความผันผวนสูงนะครับดังนั้นถ้าจะเข้ามาซื้อขายตรงนี้นะครับก็ต้องเตรียมใจไว้นะครับว่าอาจจะมีโอกาสที่จะสูญเสียเงินลงทุนทั้งก้อนนะครับ เป็นเงินที่จำนวนเยอะทีเดียวเลยนะครับถ้าสมมติเราลงทุนได้เยอะไปนะครับดังนั้นเงินที่เอามาลงทุนในตรงนี้นะครับควรจะเป็นเงินที่มันมีลักษณะเป็นเงินเย็นนะครับไม่ใช่เป็นเงินร้อนนะครับอย่าไปกู้ยืมใครมาลงทุนนะครับและต้องพร้อมมั่นใจได้ว่าถ้าเราเสียสูญเสียเงินลงทุนตรงนี้ไปจะไม่ทำให้ตัวเราเองเดือดร้อนคนรอบข้างเดือดร้อนหรือว่าคนอื่นเดือดร้อนนะครับ แล้วก็สำหรับการลงทุนในตัวสินทรัพย์ดิจิตอลเองเนี่ยครับจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะว่ามันจะมีลักษณะที่แตกต่างจากการลงทุนในหลักทรัพย์โดยทั่วไปนะครับ จะมีของเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องเช่นเรื่อง Smart Contract เองก็ตามหรือเรื่องการดูแลตัวสินทรัพย์ตัวเองนะครับไม่ว่าเรื่องการดูแลเรื่อง Wallet ต่างๆการเก็บรักษา Private Key ต่างๆนะครับตรงนี้จึงจำเป็นที่จะต้องมีการศึกษาทำความเข้าใจตรงนี้อย่างดีนะครับและเรื่องเรื่องถัดไปนะครับก็จะเป็นเรื่องที่เรื่องว่าการลงทุนเนี่ยครับก็เพื่อป้องกันไม่ให้เราสูญเสียมากเนี่ยอาจจะลองพิจารณากระจายตัวการลงทุนนะครับ กระจายตัวอย่างเช่นมีเงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ยครับก็อย่าไปลงทุนในสินทรัพย์ดิจิตอลทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทอาจจะแบ่งเป็นลงทุนอย่างอื่นด้วยนะครับ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเมื่อเกิดเหตุอะไรขึ้นมากับตัวตัวสินทรัพย์ดิจิตอลขึ้นมาเนี่ยถ้าสูญเสียไปทั้งก้อนเนี่ยเราไม่ได้สูญเสียทั้งหมดนี้ลองพิจารณาในเรื่องการจัดสรรเงินลงทุนให้ดีนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายที่มีความสำคัญไม่ไม่ไม่น้อยไปกว่ากันก็คือเรื่องของการพยายามติดตามดูนะครับว่าไอ้สิ่งที่เราลงทุนไปเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยขนาดไหนนะครับพยายามติดตามลองติดตามดูนะครับแล้วก็ ลองพิจารณาตัดสินใจลงทุนให้เหมาะสมกับระยะเวลาการลงทุนของเราด้วยครับ